สวัสดีค่ะ ไดมอนด์ณสุรางค์สุธิยมกรค่ะ วันนี้พี่นัทมาอยู่ที่นะคะเกาะสมุยนะคะทริปท่องเที่ยวที่ประธานมอบให้นะคะ ในบริษัทยูมีพลัสที่รีสอร์ทนิตยาวดีเลควิวนะคะ มีความประทับใจมาก ๆ เพราะว่าตั้งแต่นะคะออกจากบ้านมานะคะ เราก็ขึ้นเครื่องนะคะ ด้วยการบินไทยนะคะ มีรถมารับนั่งเรือเฟอร์รี่ต่อ ทั้งอาหารบนเรือนะคะอาประธานก็นะคะ จัดการให้หมดเรียบร้อยแล้วก็มาถึงที่ที่พักนะคะ ประทับใจมาก ๆ ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยนะคะ เห็นบ้านทรงไทย8หลังนะคะ คือพี่นัทเป็นคนเหนือนะคะ บ้านมีไม้สักเนาะแต่พี่นัทก็ไม่เคยตื่นเต้นเท่าที่นี่นะคะ เข้ามาแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันคืออลังการยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ประทับใจประธานขอบคุณท่านประธานทั้งสองนะคะ อยากจะส่งต่อความสำเร็จให้ทุกๆคนนะคะ ให้เป็นไดมอนด์ได้เข้ามาสัมผัสว่ามันเป็นยังไงมันดียังไงนะคะ เพราะนั้นนะคะวันนี้อยากฝากทุกๆคนนะคะ เราทำตัวเองนะคะ ให้เป็นไดมอนด์เราจะรู้ว่ามันดียังไงนะคะ ขอฝากไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไดมอนด์บุญรักษาชวีจันทร์นะคะ เป็นนักธุรกิจยูพลัสกรุ๊ปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ครอบครัวนะคะ ของโค้ชอูเองนะคะคุณวุฒิชัยลำบุญนะคะ แล้วก็น้องอีคิวค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สมุยค่ะ รีสอร์ทของท่านประธานรองศาสตราจารย์ดรนิตยวดีไพศาลนะคะ เป็นทริปที่แบบมีความสุขมากๆเลย ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนที่แบบเตรียมตัวแล้วนะคะ เราได้นั่งนะคะสายการบินดีมากๆนะคะ การบินไทยเนาะแล้วเข้ามาที่รีสอร์ทโอ้โหแบบประทับใจยังบอกไม่ถูกนะคะ เป็นบ้านโบราณที่แบบสวยงามมากๆค่ะ เรามาอยู่ที่เนี่ยค่ะเหมือนเราอยู่บ้านนะคะ มีทุกอย่างให้เราครบหมดเลย เครื่องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็เขาเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวยูนิพลัสนะคะ เราไปอยู่จุดไหนมุมไหนเหมือนเราอยู่ที่บ้านของเราอะค่ะมันมีความสะดวกสบายแบบ อยากให้ทุกคนมานะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่เคยมาอยากให้ได้มาสัมผัส มันมีอารมณ์มันมีความสุขอะค่ะอยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นจริง ๆ ค่ะ คุณวุฒิชัยเป็นไงบ้างคะ
ความประทับใจของทริปครั้งนี้ก็สุดยอดทุกอย่างครับ ขอบคุณท่านประธานทั้งสองท่านนะครับ ที่ ได้จัดสรรสิ่งดีให้กับทีมงานของเราครับ ตั้งแต่ลงเครื่อง ต่อเรือแล้วก็มาที่รีสอร์ทครับ รีสอร์ทสวยมากๆครับ สุดยอดครับ
น้องอีคิวชอบไหมลูก
ชอบมาก
โอเคสุดยอดนะคะก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันไดมอนด์วราพรนารองนะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสที่มาเที่ยวเกาะสมุยนะคะ เพราะว่าเราพิชิตตำแหน่งไดมอนด์นะคะ ความรู้สึกที่ได้รับนะคะ ก็คือตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินมาเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าโอ้โหมันอบอุ่น มีความประทับใจมากๆเลยนะคะ จนเที่ยวเที่ยวจนแบบว่าสนุกความเป็นอยู่นะคะ ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ ที่พักเนี่ยเป็นที่พักที่แบบว่าอลังการมากเขาเรียกว่า บ้าน100 ปีค่ะ ที่ชาวเกาะสมุยเนี่ยเขารู้กันนะคะ เราได้มีโอกาสมาพักเป็นชุดแรกเลยนะคะโค้ชแหววก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่กำลังทำธุรกิจอยู่นะคะท่านประธานจัดเต็มมากนะคะทุกพวกเราได้ทุกอย่างเลยนะคะโดยไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวตั้งแต่เดินทางครั้งแรกเลยนะคะทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งสนุกนะคะแล้วก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะโค้ชแหววก็อยากจะส่งต่อให้ทุกท่านนะอยากให้ทีมงานของเราได้มาเที่ยวเหมือนเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แนทนะคะ ไดมอนด์ธนัญญาธรรมวงศ์ประทับใจการที่มาทริปนี้นะคะ ประทับใจที่สุดก็คือตั้งแต่เริ่มการเดินทางค่ะ ได้นั่งเครื่องบินสายการบินไทยค่ะลำใหญ่มาก อันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ ปกติสายการบินในประเทศเราก็จะไปลำเล็กๆ พอมาถึงนะคะ มาถึงได้ไปเที่ยวค่ะ ได้ไปลงเรือค่ะ ลงเรือแล้วก็ดำน้ำค่ะ อะไรอันนี้ก็เป็นที่ไม่เคยทำก็ได้ทำใช่ไหมก็ตื่นเต้นนะคะ เป็นการใช้ชีวิตเป็นการท่องเที่ยว และได้มาเจอ สถานที่ที่ท่านประธานจัดไว้นะคะ เป็นเรือนไทยโอโถงเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เรือนไทยไม้สักค่ะ เป็นอายุเป็นร้อยปีนะคะ แต่เราก็ได้มานะคะ ถ้าไม่ใช่ไดมอนด์ไม่ได้มานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะพี่แนทก็อยากให้หาเป้าหมายนะคะ ไปหาเป้าหมายให้ได้นะ หาความสำเร็จนะคะ ทุกพี่แนททำได้ ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ แล้วเรามา
สวัสดีค่ะไดมอนด์เรนุเอี่ยมพิทักษ์พรนะคะ การที่ได้มาเที่ยวเกาะสมุยในครั้งนี้นะคะ ประทับใจมากๆเลยนะคะ เป็นการที่เราได้มาใช้ชีวิตในบ้านเรือนไทยนะของท่านประธานนะ เป็นบ้านไม้สักที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ประทับใจนะสะอาดนะ เนียบเฉียบกริบจริงๆนะท่านประธานได้ต้อนรับพวกเรานะได้ดูแลนะการเอาใจใส่ของท่านประธานด้วยตัวของท่านประธานเองนะรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะคะ ก็อร่อยทุกมื้อเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ทะเลสวยงามมากๆเลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจนะคะ ไปรับประทานอาหารนะบนยอดเขาเนาะโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วขอบพระคุณนะคะในการดูแลนะใส่ใจนะด้วยตัวของท่านประธานเองนะคะ ทั้งสองนะคะ ขอกราบพระคุณนะคะ
สวัสดีค่ะไดมอนด์โค้ชการนะคะ ชีวิตลิขิตเองค่ะ ก็เป็นทีม The Best นะคะ วันนี้นะคะสำหรับการที่มาเที่ยวนะคะทริปสมุยนะคะ 3 คืน 4 วันนะคะ โค้ชการประทับใจมากๆ ประทับใจที่ 1 เลยนะคะ ประทับใจในการเดินทางค่ะ ซึ่งเป็นหลากหลายรสชาตินะคะ โค้ชการก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กลัวความสูงแต่ครั้งนี้นะคะ มาและก็กลับโดยเครื่องบินนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ในการขึ้นเครื่องบินทุกครั้งนะคะ แล้วเราก็ได้เดินทางนะคะทางเรือนะคะ รถตู้นะคะ แล้วก็ท่านประธานนะคะ ก็พาเรานะคะ ไปรับประทานอาหารบนภูเขานะเพราะว่าการที่ขึ้นภูเขานะคะ เหมือน adventure เลยนะคะ แต่พอเราขึ้นไปนะคะ เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ที่สูงนะคะ ย่อมดีกว่าข้างล่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าการที่เราอยู่ข้างล่างอะเราไม่รู้เลยว่าการที่อยู่ที่สูงหรือการที่คนที่เขาประสบความสำเร็จสูงๆมันเป็นยังไงคะวิวมันสวยมากโค้ชการได้มาพักที่บ้านเรือนไทยไม้สักทองของท่านศาสตราจารย์นะคะ ดร.นิตยาวดีพันเศษนะคะ เป็นบ้านเรือนไทยที่มีอยู่ที่สมุยนะคะ เพียงแห่งเดียวนะคะ เป็นทรงของรุ่นวังขุนยมเลยนะคะ เป็นเรือนไทยไม้สักทองซึ่งสวยมากๆ ขอขอบคุณนะคะ ที่ท่านประธานนะคะ จัดทริปนี้ให้มานะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทยูมิพลัสนะคะ สร้างรายได้กับพวกเรานะคะ เป็นระดับ Diamond นะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาเป็นสมาชิกด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไดมอนด์ยุพินเกษร ความประทับใจมาสมุยครั้งนี้ค่ะ เกิดมาในชีวิตไม่เคยขึ้นเครื่องเลยค่ะ มาลงเรือก็มาถึงที่พักเป็นเรือนไทยค่ะ ในชีวิตคิดว่าจะไม่ได้นอนเรือนไทย แต่ก็ได้นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านประธานทั้งสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ไดมอนด์วีนาเกตมาค่ะ เคยฝันไว้ว่าอยากนั่งเครื่องบิน อยากมีบ้านเรือนไทยที่สวยๆ ก็ได้มานอนเรือนไทย ความฝันก็เป็นจริง ขึ้นเครื่องบินก็เป็นจริง เพราะได้ประธานสองท่านที่ได้มาณที่นี้ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับ ได้ลงทะเล เล่นน้ำทะเลประทับใจมากค่ะ ขอขอบคุณประธานทั้งสองท่านค่ะ ที่ได้ให้วีนามีวันนี้ค่ะ
อยากให้ทุกท่านมาทำบริษัทยูมีพลัสค่ะ จะได้มาแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไดมอนด์จันเพรุจีลาลัยนะคะ วันนี้ก็ได้มาท่องเที่ยวนะคะ โปรแกรมสุดพิเศษระดับพรีเมียมนะคะ ซึ่งประธานติ๊บแล้วก็ประธานนัดนะคะ จัดหนักจัดเต็มโดนใจทุกโปรแกรมเลยนะคะ ตั้งแต่นั่งเครื่องบินนะคะ แล้วก็มาลงเรือเฟอร์รี่นะคะ แล้ววันถัดมาก็ได้ไปเที่ยวเกาะนะคะต่างๆ ก็ได้ไปดำน้ำดูปะการังนะคะ ต่อมาก็ได้ใส่ชุดไทยนะคะ เป็นอะไรที่สุดพิเศษจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ประธานทั้งสองท่านก็เต็มที่กับพวกเราเต็มที่สุดๆเลยนะคะ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะประธานท่านสนับสนุนทุกอย่างเลยค่ะ มีปาร์ตี้ริมทะเลด้วยนะคะ สุดพิเศษเลยค่ะ ท่านประธานก็เปิดบ้านให้เรานะคะ ได้ชมบ้านท่านนะคะ ได้ไปพักผ่อนที่บ้านท่านด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้พบกันนะคะในทริปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมดับเบิลไดมอนด์บัญชาเปี่ยมหน้าไม้นะครับ หรือโค้ชเจครับทริปนี้นะครับ ประทับใจสุดๆนะครับที่ได้มาเป็นทริปท่องเที่ยวของบริษัทยูมีพลัสนะครับ ประธานทั้งสองท่านท่านจัดทริปท่องเที่ยวสำหรับผู้นำขึ้นเครื่องบินมาลงเรือเฟอร์รี่ขึ้นเครื่องบินสายการบินไทยนะแล้วก็มาลงที่สุราษฎร์ขามานะครับ ก็ประทับใจครับเครื่องบินก็นั่งมาเยอะ แต่มันก็ ทั้งชีวิตไม่เคยนั่งการบินไทยเลย ก็ประทับใจดีนะครับเกาะสมุยเนี่ยก็เคยมานะครับ ส่วนมากมาแบบมาทำงาน ทีนี้พอเราได้มาแบบส่วนตัวมาท่องเที่ยวมากับกลุ่มของเราเนี่ย มันทำให้มีความสุขนะครับ ได้ประสบการณ์ดีๆ จากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่มาด้วยกันนะ รู้ว่าเรามีความสุขคนมีความสุขมันเป็นยังไงดูนะโอ้โห มันสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็วิวสวย โดยเฉพาะยิ่งได้นั่งเรือไปดำน้ำดูปะการังก็สวยนะครับดำน้ำดูมันก็พลิ้วมันก็สวยดี ไปทานอาหารบนยอดเขา โอ้โห ยอดนะครับ ดูทัศนียภาพของเกาะสมุย โอ้โหสวยงามมากๆนะครับ พอเข้ามาในรีสอร์ทของท่านประธานที่เรามาพักเนี่ยนะครับ โอ้โห บ้านก็เรียกว่าบ้านไม้สักทอง100 ปี ผมมากับโค้ชหวานก็อยู่หลังหนึ่งเลย ประธานก็ยกให้เลยเป็นของเราเลยบ้านขุนยม มีความสุขบ้านสวยนอนที่นอนก็โอ้โห โอโถงนะครับเราถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นอะไรที่มันตรงกับใจเราอะใจเราชอบอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วเราได้มาอยู่ได้มาพักได้มาอิสระนะครับ อ่างจากุชี่ เดินลงไปใต้ถุนบ้านก็จากุชี่ก็ไปนอนเล่น แล้วทริปต่อไปเนี่ยนู่นเลยอาจจะไปยุโรปไป อเมริกาอะไรก็ประธานท่านจัดให้แน่นอนนะครับ บริษัทยูมิพัฒน์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน เชิญชวนเข้ามาสัมผัสนะครับ เข้ามาสัมผัสเข้ามาทดลองมาใช้มา ทำธุรกิจดูนะ อย่างผมเนี่ยผมไม่เคยทำธุรกิจอย่างนี้นะครับนะพอมาทำแล้วโอ้โหสุดยอดนะครับ แค่เราเรียนรู้ใช้ระบบ เราก็สามารถสำเร็จได้นะ ถึงจนเป็น Double Diamond ทุกวันนี้นะครับ ก็เชิญชวนครับทุกๆท่าน
สวัสดีค่ะ Double Diamond หวานนะคะ สังวานธรรมรุ่งโรจน์นะคะ ที่หวานมาทริปนี้นะคะ หวานประทับใจมากๆเลยนะคะ กับการได้มาพักผ่อนนะคะ ที่รีสอร์ทของท่านประธานนะคะ ก้าวขาเข้ามานะคะ เราเห็นเรือนไทยตั้งตระหง่านอยู่แบบหัวใจพองโตเลยนะคะ เรานั่งรถมาเหนื่อยๆแต่เราหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ แล้วท่านประธานนะคะให้เกียรตินักธุรกิจระดับ Diamond ของเราอย่างมากเลยนะคะ ท่านยกเรือนไทยให้คนละเรือนเลยนะคะ ซึ่ง มูลค่ามันมหาศาลมากเลยนะคะ เราแค่เดินเข้ามาปุ๊บ เราขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นบันไดไปเราเปิดประตูเข้าไป โอ้โห ข้างในนะคะหรูหรามากเลยนะคะ ซึ่งในห้องนะคะจะมีเตียงนะคะ ซึ่งเตียงแล้วก็มีมุ้งอ่ะ มีมุ้งครอบเตียงแบบว่าเป็นเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงอ่ะ โอ้โห รู้สึกแบบประทับใจมากเลยนะคะ พอเรานอนนะ โอ้โห สัมผัสแล้วมันนุ่มนะคะ ความหรูหราที่แบบว่ามันอลังการมากเลยนะคะ ซึ่งไม่คิดเลยนะคะว่า ชาตินี้นะคะเราจะมีโอกาสแบบนี้นะคะแค่เรานะคะตัดสินใจสำเร็จที่ยูมีพลัสแค่นั้นนะคะเราสามารถได้สิ่งนี้นะซึ่งมันเกินความฝันเกินความคาดหวังของหวานจริงๆเลยนะคะแล้วก็ประทับใจนะคะท่านประธานนะคะอาหารแต่ละมื้อนะโอ้โหกินหรูอยู่สบายเลยนะคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะถ้านะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะไม่ต้องลังเลเลยนะคะตัดสินใจสำเร็จอย่างเดียวนะคะแล้วเรานะคะจะได้มาร่วมทริปแบบนี้นะคะด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ Double Diamond ชโนไทยสอนวิเศษนะคะ แอนนะคะ อยู่ที่นิตยาวดีเลควิวรีสอร์ทเนาะที่เกาะสมุย เป็นทริปที่ประทับใจมาก อยากจะบอกว่า 3 คืน 4 วันเนี่ย ประทับใจทุกวัน ประทับใจทุกทริปนะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากมีเพื่อนสนิท มีคนที่เรารักมาด้วยทุกๆทริปเลยนะคะ ฟังจากเสียงนะคะ เสียงหายไปเนี่ยคือประทับใจสุดมากอะ่ะ ขนาดเสียงยังเปลี่ยนเลยนะคะ อยากจะบอกว่าที่พักอะ่ะ เรือนไม้สักอะ่ะ100 ปีอะ่ะ เป็นเรือนไทยที่แบบ คือมันเป็นบ้านในฝันของแอนเลยนะคะ แอนอยากมีบ้านแบบนี้ บ้านที่มีใต้ถุนแบบนี้เย็นๆโปร่งๆแล้วข้างบนเป็นไม้สักที่แบบสวยงามมาก ผ้าปูที่นอนเนาะ แอนทำงานเกี่ยวกับผ้าปูที่นอนมา อยากจะบอกว่าผ้าปูที่นอน ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนคือทุกอย่างที่เป็นเครื่องนอนอะ คือมัน VIP มากๆนะคะ คือเซตในห้องนั้นนะคะ ถ้าเอาจริงๆนะหลายหมื่นเลยเฉพาะห้องนอนนะคะ คือทุกอย่างอ่ะ อยากจะบอกว่า perfect มากๆ เข้ามาในห้องอ่ะแบบ คือความประทับใจเกิดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น skincare เตรียมไว้ให้เรียบร้อย พวกแชมพูคือทุกอย่างอ่ะ คุณแค่เอาตัวกับหัวใจคุณมานะคะ หรือถ้าเกิดคุณเอาแต่ตัวมาหัวใจคุณไม่ได้มา คุณจะมาเจอหัวใจที่นี่แหละค่ะ จะบอกว่าคุณจะค้นพบตัวตนของคุณที่นี่แน่นอนนะคะ จืดท่านประธานทั้งสองท่าน คือ เป็นต้นฉบับต้นแบบต้นบุญนะคะ ให้เราเห็นว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ย ท่านอยากให้เราจริงๆนะคะ เจอกันทริปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ Double Diamond สมพิษไทยทรงนะคะ ได้มาทริปสมุยครั้งนี้นะคะ พี่หนูเล็กอะประทับใจมากเลยนะคะ ตั้งแต่เราออกจากบ้านมานะคะแล้วเราได้นั่งเครื่องมาด้วยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วพอนั่งเครื่องยังมาต่อเรืออีก แล้วพอเรามาถึงที่รีสอร์ทของประธานนะคะ ที่สมุยนะคะ มันเป็นอันที่สุดยอดที่เราประทับใจแล้วเราดูนะคะ ขนาดเจ้าของบริษัทนะคะ เจ้าของบริษัทจริงๆเนี่ยท่านประธานน่ะ เราก็ไม่เคยเห็นใครติดดินขนาดนี้นะคะ แล้วท่านน่ะกลัวเราพวกเราอ่ะจะไม่ได้จะไม่อิ่ม จะไม่ได้กินจะไม่ทุกอย่างเลยค่ะ ท่านเป็นห่วงเป็นใยเราทุกคนนะคะ คอยมาดูแลเราที่เราทานข้าวนะคะ แล้วเรายังได้ไปเที่ยวบนเขานะคะ ไปเที่ยวบนเขาไปทานอาหาร ทานอาหารบนเขามีที่ไหนนั่งรถโฟร์วิวขึ้นไปแบบสุดๆเป็นอะไรที่บนวิวน่ะเรา ถ่ายลงมาจากข้างบนนะหูยเหมือนกันเราอยู่บนเครื่องเลยอ่ะมันสวยมากเลยนะคะที่บนเขาน่ะแล้วเรายังได้ไปดำน้ำดูปะการังนะคะดูปลานะคะดูปลาที่ทะเลนะได้นั่งเรือออกไปกลางทะเลนะเรามาที่นี่นะคะอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะว่า เราอยู่กับบริษัทยูมิพัฒน์เนี่ยอยู่กับประธานนัทประธานติ๊บนะคะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะประทับใจจริงๆค่ะที่นี่เรือนไทยนะบ้านเรือนไทยแล้วของในห้องอ่ะของในห้องทุกอย่างสินค้าทุกอย่างที่ของบริษัทเราอ่ะเรา ที่ประธานเอามาวางไว้เช้ามานะคะในตู้เย็นอ่ะมีทุกอย่างเลยนะคะเป็นอันที่เราบอกไม่ถูกอ่ะเราให้ขนกลับบ้านหมดเลยเนี่ยนะคะค่ะพี่หนูเล็กก็อยากฝากเพื่อนๆนะคะมารอบหน้าเรามาด้วยกันเยอะๆนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Double Diamond วิมลสิริยนต์ใจนะคะ หรือ Double Diamond เพนนะคะ ของบริษัทยูมิพัฒน์นั่นเองนะ วันนี้นะคะที่ได้มาทริปสมุยเนาะก็รู้สึก happy หลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ทีแรกแล้วที่เข้ามาเจอบ้านไม้เนาะเรือนไทยของท่านประธานนะคะนะ100 ปีนะโหตัวสำหรับตัวน้องเพนเองเนี่ยปกติน้องเพนก็เป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเรือนไทยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแบบความอะไรไทยๆอยู่แล้วแหละ เรารู้สึกเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่เราอยากจะมาสัมผัสนะคะ อยากจะมาสัมผัสว่านอนในเรือนไทยรู้สึกเป็นยังไงนะคะ พอได้เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาอยู่จริงๆ ได้เข้ามาเห็นบรรยากาศจริงๆนะคะ สวยสวยยิ่งกว่าในรูปภาพที่เคยเห็นนี่ค่ะ แล้วเรือนที่น้องเพนได้ขึ้นไปนอนเนาะได้ไปพักนะคะ ก็โหใหญ่มากเลยแล้วก็แบบ detail เล็กๆน้อยๆนะคะ การจัดวางทุกอย่างของท่านประธานเนี่ย ชื่นชมท่านประธานมากๆเลยว่าท่านประธานทำให้เนรมิตทุกๆอย่างนะคะ ในเกาะสมุยแห่งนี้นะที่ตั้งเรือนไทยเนี่ยให้ออกมาสวยมาก นะคะ ไม่ใช่แค่เรือนไทยนะคะ ที่เป็นแบบที่พักผ่อนและนอนหลับสบายอย่างนี้นะคะ แต่ยังเป็นการท่องเที่ยวข้างนอกที่ท่านประธานพาออกไปเนาะมากับท่านประธานเนี่ยกินอิ่มกินทั้งวันนะคะ นอนหลับและอาหารอร่อยมากๆนะคะ แน่นอนอยู่แล้วเนาะยังไม่พอยังได้มีโอกาสได้ไปดำน้ำนะคะได้นั่งเรือออกไป3เกาะด้วยกันเลยนะคะ แต่ละเกาะมีทั้งเกาะที่มีหมูเนาะเกาะหมูนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเกาะเลยโอ้โหแต่ละเกาะเนี่ยคือประทับใจค่ะนะเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์นะเป็นประสบการณ์ที่ การที่ใครคนหนึงจะได้มีโอกาสนะคะ ที่มาเที่ยวแบบเนี้ยนะมันไม่ได้มาง่ายและมันไม่ได้มาบ่อยๆนะคะสำหรับประสบการณ์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องเพนรู้สึกดีใจมากๆเลยนะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทริปนี้นะคะ เพราะทริปนี้เนี่ยน้องเพนไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับพี่ๆหลายๆท่าน และซึ่งแบบสนุกมากเลยตอนกลางคืนแล้วก็มีกินเลี้ยงเมื่อคืนแล้วก็มีกินเลี้ยงริมทะเลด้วยนะคะบรรยากาศดีแล้วอีกอย่างโหท่านประธานมีโชว์ด้วยนะคะ เป็นโชว์ที่ประทับใจมากๆปกติก็เคยเห็นโชว์แบบเนี้ย ตามพวกในคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็น้อยนะคะ คือเขาจะโชว์แค่แป๊บเดียวแต่โหท่านประธานจัดเต็มมากๆเลย คือจัดโชว์ให้นานมากเลยนะคะ มากกว่า 10-20 นาทีที่น้องเพนดูแบบ happy มากๆเลยนะคะ เป็นโชว์แบบไฟค่ะ เป็นโชว์ที่พ่นไฟ และที่เป็นโชว์ของทางภาคใต้เนาะ เวลามาทะเลเนี่ยเป็นโชว์ที่ห้ามพลาดเลย ท่านประธานก็เลยจัดมาให้จริงๆนะคะสำหรับโชว์นี้นะคะ ก็สนุกค่ะ ได้ไปถ่ายรูปด้วย ท่านคงจะเห็นรูปจากพี่ๆนะคะ หลายๆท่านที่โพสต์ลงนะคะ น้องเพนถ่ายวิดีโอไว้เต็มเลยนะคะ ตื่นเต้นนะคะ สนุกสนุกนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วเนาะกับวันสุดท้ายแล้วที่จะได้กลับนะคะ ก็คงจะคิดถึงที่นี่มากๆเลยนะคะ ก็ท่านไหนเนาะที่อยากจะมีโอกาสอย่างนี้บ้างเนาะ อยากจะได้แบบมาพักผ่อนนะบ้านไม้เรือนไทยแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้มาพักผ่อนสบายๆกับวิวสบายๆนะคะ ที่แบบเราจะแบบมีความสุขเลยเหมือนได้ลืมความเครียดทุกอย่างทิ้งความเครียดทุกอย่างแล้วมีความสุขก็สามารถนะคะมากับ พวกเราได้นะคะ ในบริษัทยูมีพลัสนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Double Diamond ปณิสลาพันทองนะคะ สำหรับความประทับใจที่มาในทริปนี้ที่เที่ยวกับบริษัทยูมีพลัสนะคะ เริ่มต้นจากนะคะที่สนามบินเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่ ฝ่ายการตลาดของบริษัทมาต้อนรับ ซึ่งทำให้เราอะ รู้สึกว่าอุ๊ยอบอุ่นจังนะคะเอาใจใส่ดูแลดีจังนะคะ แล้วพอมาถึงสนามบินนะคะ ก็มีรถตู้มาคอยรับนะคะ เพื่อนะท่านประธานอยากให้เราได้ชมบรรยากาศนะคะได้นั่งเรือมาที่เกาะนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นห่วงเราอีกนะคะ โอนปัจจัยนะคะ โอนตังให้เราเป็นค่าใช้จ่ายในการ ซื้ออาหารกินนะคะ คือ เราก็งงอะว่าเอ้ยทำไมต้องโอนตังให้เนาะทีแรกทำไมท่านประธานต้องโอนตังให้ไม่เข้าใจอ๋อท่านแบบเป็นห่วงว่ากลัวเราจะหิวกัน ท่านไม่อยากให้เรามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นจุดที่ประทับใจนะคะ ระหว่างเดินทางมาที่ ถึงรีสอร์ทนะคะก็เหนื่อยมาก พอมาเห็นรีสอร์ทนะคะมาเห็นห้องนอนหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เปิดแอร์เย็นๆนะคะ ห้องหรูหรามากอลังการมาก แล้วทำให้เราคิดว่าหุ้ยท่านประธานให้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็เตรียมความพร้อมของใช้อะไรให้ทุกอย่างเลยทำให้เรามองเห็นเลยว่าโอ้ท่านเป็นผู้ให้ แบบว่าสุดขั้วของหัวใจนะให้แบบไม่คาดหวังอะไร ให้แบบว่า ให้ทุกคนแบบว่าได้รับความสุขที่เต็มที่นะคะ เราเห็นแล้วอู้เราทึ่งมากนะคะ ตอนนั้นเราทึ่งมากจนรีบโทรไปบอกเพื่อนๆสมาชิกด้วยกันว่าเฮ้ยไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งท่านคอยต้อนรับเราอย่างดีเลย ทุกคนก็ทึ่งว่าอุ้ยมิน่าล่ะบริษัทนี้ถึงได้โตเพราะเป็นผู้ให้อย่างนี้นี่เองนะคะ เพื่อน ก็ชมมานะคะ เราก็ประทับใจนะคะ อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มาท่องเที่ยวเหมือน ที่พวกเราได้มากันนะ อยากให้มาสัมผัสเอง ท่านไม่รู้หรอกว่ามันประทับใจขนาดไหน ความประทับใจท่านต้องมาสัมผัสเองนะคะ คือแบ่งปันให้ได้ไม่หมดจริงๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้โยนใจนะคะ เป็นนักธุรกิจนะคะ ตำแหน่ง CBD ของบริษัทยูมิพัฒน์กรุ๊ปค่ะ วันนี้นะคะดีใจสุดๆเลยนะคะ เรามารับความสุขกันอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ได้มาทริปนะคะของท่านประธานนะคะ เรามาทริปของบริษัทยูมิพัฒน์กรุ๊ปนะคะ สมุยค่ะ บอกเลยว่าเป็นอาณาจักรของบริษัทยูมิพัฒน์นะคะ อีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่สมุยนะคะ ที่สวยมากๆเลยนะคะ ก็ประทับใจค่ะ ประทับใจตั้งแต่ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ เพราะเรามากับครอบครัวนะคะยูมิพัฒน์ที่อบอุ่นค่ะ พอเราขึ้นเครื่องมาเราก็มาลงเรืออีกนะคะ เรือใหญ่มากเกิดมาก็ไม่เคยนั่งนะคะ พูดถึงว่ายังไม่เคยนั่งเรือใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็มีโอกาสนะคะ เพราะว่าเราอยู่บริษัทยูมิพัฒน์กรุ๊ปนะคะ ได้นั่งเรือลำใหญ่มากนะคะ ดูปากนะคะ ใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะคะพอมาถึงที่เรือนไทยนะคะ เป็นที่พักเป็นอาณาจักรบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ ของท่านประธานนะคะ รองศาสตราจารย์ ดร.นิตยาวดีพันเศษนะคะ ซึ่งท่านประธานบอกนะคะว่าเป็นอาณาจักรนะคะเป็นของสมาชิกนะคะ ผู้นำของบริษัทยูมิพัฒน์กรุ๊ปนะคะ ก็ประทับใจสุดๆเลยนะคะ สวยมาก สวยงามมากเลย แล้วที่ดีใจที่สุดนะคะ เราได้พาครอบครัวนะคะ มากันทั้งหมดนะคะ 6 ชีวิตนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ได้พาคุณพ่อนะคะ คุณพ่อสวัสดิ์เกษรนะคะ มาทริปนี้ด้วยนะคะ โอ้โหมันสุดยอดมากๆ คือปลื้มค่ะ
พอปลื้มมากๆเลย ชาตินี้ได้ขึ้นเครื่อง ธรรมดาอยู่ก็ดินอย่างเดียว มาคราวนี้ปลื้ม สบายทุกอย่างนอนหลับเที่ยวสนุก ชาตินี้พอใจแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอให้เจริญเจริญ ขอบคุณท่านประธาน ให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองต่อไปรวยๆ
สุดยอดเลยก็
พูดกัน
ประทับใจดีใจนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ คือเราทำอะไรนะคะ เราพอเรามีโอกาสนะคะ เราได้พาคนที่เรารักมามันมีความสุขค่ะทุกท่าน แล้วยูมีพัฒน์นะคะ เราสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วเราพาคนที่เรารักมาได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ คุณพ่อประทับใจสุดๆ ขึ้นเครื่องกันครั้งแรกหลายท่านเลย ก็ดีใจนะคะ เป็นปลื้ม บอกทุกท่านนะคะว่ามีความสุขมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานทั้งสองนะคะ ท่านแรกค่ะ ท่านประธานณัฐวิทย์ธนกิจศิริพัฒน์ค่ะ ท่านที่สองค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.นิตยาวดีพันเศษนะคะ ที่ทำให้นะคะ ครอบครัว CBD เศรษฐีนีนะคะ มาในครั้งนี้ค่ะดีใจมากๆนะคะ ก็ขอให้บริษัทยูมิพัฒน์รับ100,000 ล้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชเอนะคะ Triple Diamond ทัศนียพรดีสุประดิษฐ์นะคะ วันนี้โค้ชเอกับโค้ชแชมป์นะคะ ได้มาเที่ยวที่เกาะสมุยค่ะ แล้วก็พักกันอยู่ที่นะคะ นิตยวดีเลควิวนั่นเองนะคะ เป็นบ้านโบราณนะทำมาจากไม้สัก100 ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่ในห้องนี้เพราะว่าเราอยากจะมาเล่าความประทับใจสำหรับโค้ชเอแล้วนะคะ ประทับใจห้องนอนแล้วก็เตียงนอนมากนะคะ เพราะว่าดูสิ ตั้งแต่แต่งงานกันมานะคะ ยังไม่เคยนอนมุ้งเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยแบบโอ้โหได้นอนมุ้งแบบสไตล์ทวิภพ เป็นตามจินตนาการนะคะ ที่ท่านประธานบอกเรามาเลยแบบ100%เลยนะคะ คือเข้ามาเห็นรีสอร์ทเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยนี่ฉันอยู่อีกยุคหนึ่งไหมฉันอยู่อีกเมืองหนึ่งไหมแล้วเหมือนแบบลืมเรื่องราวนะ ที่เราแบบทำงานมาเราลืมเรื่องราวเราข้ามมาอีกมิติหนึ่งเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสความประทับใจนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะคะ ที่โค้ชเอบอกประทับใจมากเลยก็คือเป็นแนวคิดของท่านประธานติ๊บนะท่านประธานเคยพูดกับโค้ชเอสมัยทำงานกันเมื่อ 7 ปีที่แล้วว่า อยากจะมีรีสอร์ทแล้วก็ที่พักเป็นของยูมิพลัสนะคะ แล้วเรามานอนเนี่ยก็อยากกินอะไรอยากใช้อะไรซึ่งเป็นสินค้าของเราเนี่ยก็หยิบใช้หยิบกินได้เลย ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าถ้าเราไปพักรีสอร์ทเนี่ยเราก็ต้องโดนค่าน้ำใช่ไหมแล้วก็เจลแชมพูขวดเล็กๆ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะ มีผลิตภัณฑ์ยูมิพลัสให้คุณกินคุณใช้ตั้งแต่ตื่นนอน ก่อนนอน มี makeup มี skincare มียาสีฟันนะคะ แล้วที่สำคัญมีครีมกันแดดเพราะเรามาเที่ยวสมุยนะ คือทาไปหลอดนึงเลยอะนะคะ ไม่เสียดายเลยเพราะว่าเราได้ฟรีนะคะ จากยูมิพลัสแล้วก็ถ้าเกิดเราได้มาจะบอกว่าสินค้าที่ให้อะมูลค่าไม่ต่ำกว่า 30,000 บาท
คือจะบอกว่าที่สำคัญคือใช้ที่นี่ไม่พอนะครับ
อ่ะแล้วไงคะ
เอาใส่กระเป๋ากลับบ้านได้ด้วยครับ
อันนี้โค้ชแชมป์ชอบมากว่านี่แหละคือความประทับใจที่โค้ชเออยากจะชวนนะคะ ทีมงานหรือคนที่สนใจนะ มากันเลยนะ
ผม Triple Diamond พลัดดีสุประดิษฐ์นะครับก็สำหรับทริปสมุยกับยูมิพลัสรอบนี้นะครับต้องขอบคุณท่านประธานทั้งสองมากๆนะครับเพราะว่าเป็นทริปที่สุดยอดครับประทับใจแบบไม่รู้ลืมเลยมาแล้วไม่อยากกลับนะครับอยากอยู่ที่นี่ไปเลยนะครับเรามาที่รีสอร์ทนะครับเราเห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่ เป็นเรือนไทยที่ดังมากในสมุยตอนนี้เขาเรียกว่าบ้านโบราณนะครับเป็นเรือนไทยที่ทำมาจากไม้สัก100 ปีนะครับซึ่งผมดูแล้วนะครับทั้งหมดนะฮะมีความรู้สึกว่ามันเป็นความคู่ควรนะครับอันนี้คือของท่านประธานเลยนะของท่านประธานต้อง perfect แบบนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจและผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวคิดในการที่ผมจะใช้ทำธุรกิจต่อไปนะครับก็คือหลักฐานแห่งความสำเร็จครับท่านประธานเคยสร้างบริษัทและโรงงานมูลค่า450ล้านแต่ที่นี่นะครับเฉพาะที่ดินนะเขาบอกว่าสมุยเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันแบบประเมินค่าไม่ได้เลยคือ เป็นแบบพื้นที่ที่ใหญ่มากนะครับ มีรีสอร์ทเป็นบ้านไม้8หลังนะครับ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่แบบสบายๆเลย มีสระว่ายน้ำมีจากุซี่ทุกหลังนะครับ เลิศหรูอลังการทุกหลัง เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ท่านประธานทำเป็นแบบอย่างให้เราแล้ว ความสำเร็จแบบนี้เกิดขึ้นได้จริงอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งโค้ชแชมป์ก็ตั้งใจนะครับ ต้องการอัปเกรดชีวิตตัวเองนะครับ อัปเกรดชีวิตทีมงานนะครับ ให้ประสบความสำเร็จแบบท่านประธานอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับ เชิญชวนนะครับ ถ้าใครอยากประทับใจแบบเราสองคนแบบทีมงานเราทุกๆคนในรอบนี้นะ
วันนี้ทีมงานเรามาเยอะมากเลย
ใช่มาเยอะมากเลย
30ท่าน
เต็มทั้งรีสอร์ทเลยนะครับ
อืม
ซึ่ง ทุกคนเป็นมนุษย์เงินล้าน ทุกคนเป็นระดับ diamond ขึ้นไปนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ อยากมีชีวิตที่พิเศษ perfect แบบนี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจนะครับ เข้ามาคุยกับพวกเรานะครับ ในการเข้าสู่ธุรกิจของ UME Plus นะครับตำแหน่งระดับ diamond ขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ ท่านก็สามารถได้มาทริปนี้นะครับ นิดนิดนึงนะฮะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นบ้านหนึ่งของท่านประธานนะครับ ท่านประธาน
กำลัง
เอ่ยไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ท่านประธานบอกว่าไม่ว่าประธานจะไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ประเทศไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นอังกฤษ
อังกฤษ
นะครับ ถ้าท่านประธานไปสร้างบ้านที่นู่นนะครับ ท่านประธานก็
พวกเราก็ต้องไปด้วย
จะสร้างบ้านหลาย ๆ หลังให้พวกเราไปอยู่แล้วไปใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ
อืม
ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พวกเรายินดีนะครับ ต้อนรับเป็นโค้ชเส้นชัยกับยูมิพัฒน์อย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันทริปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
เรื่อยไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ ก้าวไปด้วยใจของเรา สู่โลกที่กว้างใหญ่ ก้าวไปด้วยใจของเรา You me path to success.